บวกกันเป็นดินเดียว ให้พอได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็น
สวัสดีครับ Slash นะครับ
มา
เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ <laughs> เห็นอะไรไหมเนี่ยโอ้มันประหลาดนุยดีไหมเนี่ยนะครับ อืม อ่า วันนี้ อ่า วันนี้เป็น Runecraft นะครับ ซึ่งผมจะลองทำ deck ที่มัน มัน มันจะ work ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มัน มันไม่มีใครเล่นเลยนะครับ ในซองนี้ แต่ว่ามัน มันดูถูกดันพอสมควรนะ ในซองนี้ แต่ว่ายังไม่ meta ครับ ก็คือ Earthlight ครับผม ซึ่ง อ่า เราได้การ์ดใหม่มาเพียบเลยนะครับ แล้วมันก็มี keyword ใหม่ด้วยก็คือ stack นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ ไม่มีใครเล่นเลยนะครับ แต่ว่าการ์ดนี้เป็นการ์ดโปรดของ Sticky นะครับ ครับผม
笑顔にしちゃう魔法使い。
อืม นั่นแหละ <laughs> นะครับ อืม อ่า Earthlight มันก็มี keyword stack แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ อ่า จะเกิดขึ้นเมื่อ stack เยอะๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นพวกแบบทำ direct damage อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ซึ่งก็ อ่า deck ก็เลยจะเน้นเป็น direct เป็น direct damage นะครับ มี Great Magician ที่สามารถที่จะ อ่า เรียก Orichalcum Golem ได้อะไรประมาณนี้ครับผม มี Legend อันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวใหญ่ cost น้อยนะครับ ถ้าเรา stack เยอะๆนะครับ แต่ว่าก็ ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเหมือนกัน <laughs> นะครับ เงื่อนไขมันดูเยอะเหลือเกิน แต่ก็นั่นแหละครับ ตัว deck ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง Earthlight Rush แล้วก็ถ้าฆ่าเขาอีก ก็ Earthlight ได้อีกทีหนึ่ง ได้วอร์ด แล้วก็ heal เต็มนะครับ Earthlight อีกทีก็ดิวสามใส่ Enemy Leader และ heal สามใส่หน้าเรา ครับผม แล้วลง ลงมามัน destroy enemy follower ด้วยนะนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูครับ มันอาจจะพออาจจะพอลักไก่เล่นอะไรได้บ้างก็ได้ครับผม แต่ก็นั่นแหละไม่ค่อยเก่ง ผมใส่ไมเซอร์กับฟูโดด้วยนะครับ ฟูโดนี่มันโกงมากครับผม ก็ถ้าเป็น deck ที่อยากปิดเร็วอยากทำ direct damage ก็ใส่ๆไปเถอะครับผม แล้วก็มีเวทอยู่ใน deck บ้าง แล้วเดี๋ยวเราก็มีเวทไมเซอร์อะไรประมาณนี้ได้อยู่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง มาเลย ลุย
予言の果て、私がここに。過ちのその先へ。
อืมได้อยู่
銃を抜くのは得意じゃなくてさ。
สวัสดีครับ ครับ ตามที่ตามในแชทเลยครับ
福音を。恨むなよ。
โอ้ย เบื่อรบกวนกูอยู่ได้ บ้าจริง อะไรก็ไม่รู้
さっさとやるよ。
อมูเลตเหรอ
笑顔にしちゃう魔法使い。
恨むなよ。
อือฮึ
堅牢転身ホーリージェム。魔剣よりも切れるわよ。
ใช้ใช้เวทไอ้นี่ได้ ใช้เวทไมเซอร์ได้อ่าฮะ
笑顔にしちゃう魔法使い。
ラピッドファイア。
時間切れ。
恨むなよ。
美味しくするわ。
โอ้ได้ฮีลอีก
超有能。めっためったよ。奇跡神秘人に幻影、祈りは届く。
อือฮึ
我が手、導く指。ご相談は金貨一枚から。
อืม
銃を抜くのは得意じゃなくてさ。
開闢の時だ。
俺が相手になってやるよ。
อือฮึ
ラピッドファイヤー、ラピッドファイヤー。恨むなよ。
良き松を。
恨むなよ。
นี่ละกันนะ
メット。
ฟริกไหม ได้ไหมวะ <laughs> ไม่ได้ ก็ได้ไอโซยูโนอันนั้นอันเดียว แต่เรียก เออ เรียก
神
เรียกไอ้นี่ได้
人に幻影。もう大丈夫です。
จะอีโวไหมแค่นั้นแหละ เอาจริงก็น่าอีโวอยู่นะ อืม
止めてみせます。
อีโวนั้นเลย
弱者の叫びに鉄火で報いる。
ご相談は金貨一枚から。
เล่นฟูโดได้ เล่นฟาวส์ได้ ผมว่าผมจะเล่นฟูโดนะ
約束の日さ。
ตาหน้าชนะได้นะ
良き松。
เขาไม่ได้ เออ เขายังไอ้นี่ไม่ได้ เขายังไอ้เจ็ดแลนไม่ได้ ถ้าเขาไม่ฮีล ตาหน้าน่าจะโอเค
堅牢転身、ホーリージェム。
โอ้
世界の輝き。
ไม่คุ้มนะนั่น <laughs>
我が槍、東進をこそ刈り取らん。
อืม อ่าฮะ less than two อ่าโอเค ก็เล่น Faust เล่น เล่นนี่ด้วย โอเค
未知なる力だ。
เล่นนี่ด้วย เพื่อความปลอดภัย
糧は
ไงล่ะ
ここに。
โดน Faust เข้าไป <laughs> พลัง direct damage นะฮะ Blood Blood ก็เป็น Rat ใช่ไหม แย่ อาจจะแย่หน่อย เพราะว่า Rat Heal Rat Heal เยอะครับ
始めよっか。
อาจจะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ Crystallize อ๋อฮะ อ่ะมา นี่แหละ
試してみよう。
อือฮึ มา
カラフル粘土を混ぜ混ぜ。
อือฮึ
蹴破りつけぶり高ぶるわ。
จุ๊กจุ๊ก
変な色。
วอร์ดด้วยนะตอนนั้น ดีอยู่ มา
笑顔にしちゃう魔法使い。
มา
めったよ。
ทำ damage ไป Dark Contract ปุ้มปุ้ม เอางั้นเลยเหรอ อืม แล้วทำอะไรได้อีก โอ้ มีอันนี้ ผมว่าเราเล่นจูบิเลียนได้อีก อันนี้ Earthlight ไอ้นี่ใช่ไหม อือฮึ อ่ะ เล่นไป
笑顔にしちゃう魔法使い。
อือฮึ ปุ้งปุ้ง อ๋อฮะ จะทำ <laughs> ไอ้นี่ จะทำร้ายตัวเองได้อีกวะ
金色の夜。
เขาแรดยังอ่ะ
古きここここに道。
อ๋อแรดแล้วอ๋อฮิลได้ อ่ะโอเค เขาจะโวทำไม
夜は私たちのもの。
อืม
ご相談は金貨いちまいから。ご相談は金貨いちまいから。
เขาต้องฮิล
天国の魔ここに。
อืม เล่นเนี่ยแหละ อือฮึ
試してみよう。
อืม
今宵ここまで。
อืม เอางี้แล้วกัน
あたしちゃんめっちゃすごい。ドキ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 。バービーちゃんはすごいんだから。
ฆ่าได้สองตัว
どうよこのカリスマ。面白いやつ。
อือฮึ
銃を抜くのは得意じゃなくてさ。
笑顔にしちゃう魔法使い。
อืมฮึ
さあ、行くぞい。俺が相手になってやるよ。ラピッドファイア。
ใช้หมดก็ได้ อือฮึ
めったよ。背徳のステージ開幕。
ฮิวสอง
素敵に成果くださいな。ご相談は金貨一枚から。
แล้วเขาก็ต้องโวอ่าฮะ
まだパンピーちゃんに優しいと思ってるの？
เขาฮิวเยอะเลยเอ้ยเราทำ
高値で割ります。
damage ไม่พอ แล้วเดี๋ยวเขา เดี๋ยวพอ turn เจ็ดก็อันตรายละ แย่อยู่
さらにでもって。
อันนี้ทำอะไรได้
カラフル粘土を混ぜ混ぜ。
จัว
あれれ。
ラピッドファイア。
อืม ไม่น่ารอด <laughs> เขาฮิวเยอะอะถ้าขนาดตอนแรกเราบุกเยอะมากนะ แต่ว่าเขาเขาแรดทันพอดี
変な色。
อือฮึอยากได้การ์ด strong strong แบบไอ้การ์ดทองนั้นน่ะ
ひれ伏せ、俺の闇の前に。
อือฮึตาย <laughs>
わしの負けじゃな。
ไม่ไหวจริงๆ อี อาร์ แต่ว่าเจอแรดก็อาจจะยากมันฮิวเยอะ ถ้าใบนี้มามีลุ้นมันไม่มาสิ ก็จั่วเราน้อยไปเหรอ จั่ว จัว นี่ก็จัวไม่มา อืม นี่ก็จัว อ่ะ อ่ะ โอเค ก็ผมต้องมา ผมต้องมาพากทับใหม่นะครับ เพราะว่า เออ อยู่ดีๆมัน โอ บี เอส ก็ไม่
ルート開始。
<coughs> ไม่ยอมอัดเสียงผมนะครับ เออ วันนี้ทุกอย่างมันก็จะต้องผิดพลาดไปหมดนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ตอนนี้ผมเจอ Portal นะครับ ให้อัดใหม่นี่ไม่เอาแล้วนะครับ ผมจะไม่เล่นเด็กนี้อีกแล้วนะครับ มันไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเค ตอนหนึ่งก็เล่นอินี่ไปนะครับ Forbidden Archive นะครับ พอมัน replay แล้วมันได้จั่วด้วย ดีนะครับใบนี้
便利でいいな。
เทิร์นสองก็ อ่ะ removal นะครับ โอ้ เล่น Miser ได้ด้วยนะครับ เรา เรา remove แบบนี้เนี่ย มันได้เวท Miser ด้วยนะครับ
どうだった？
อืม โอเคเลยนะครับ เทิร์นสามก็ Jubilant ครับ ตาม plan ครับผม แบบนี้ได้ damage ด้วย
糸をこうして
อ๋อ
作りますよ。
แบบนี้เขาได้ เขาได้เหมือนเขาจะได้ puppet เฉยๆใช่ไหม เขาไม่ได้ enhance puppet นะ แบบนี้ <laughs> เป็นผมผมเซ็งนะเนี่ย อันนี้ผมไม่อยากจะปล่อยไอ้หนึ่งหนึ่งตัวนั้นไว้ String Master ผมก็เลย Rapid Fire ไปเลย แล้วก็ Magic Missile
対処する。
โอเค ตาหน้าเนี่ยผมสามารถเล่น Miser กับ Jubilant ได้นะครับ เออ Isuniya Revival deck เขาแปลกๆ deck เขาเหมือนเป็น control เพื่อที่จะรอไมชาครับ แต่ว่าก็สุดท้ายก็ spoil เลยตานี้ผมชนะ <laughs> สุดท้ายก็ยื้อไม่ไหว โอเค เล่น Miser นะครับ แล้วก็เล่น Jubilant นะครับ แบบแบบนี้ได้นะครับ ได้เวท Miser นะครับ
魔法使い。
โว Miser ด้วยนะครับ มือไม่เต็มไม่เป็นไร โวโวโวไป
私なりの魔法を。
俺が相手になってやるよ。
めったよ。
ลดคอร์ส
人形は便利でいいな。
Pursuer ด้วยนะครับ ตัว Legend ใหม่ <laughs> จะลืมชื่อกันหมดแล้ว ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ไม่ซีเพลย์เลย <laughs> นี่เขาได้ อ่า Enhance Puppet มาด้วยนะครับ
また失敗か。ご相談は金貨一枚から。
นี่ฮิว ฮิวหมดเลย อืม โอเค จั่วนะครับ Hurricane Golem เล่น Jubilant ไป
笑顔にしちゃう魔法使い。
แล้วก็ยิงมันซะ ผมเห็นว่า ผม ผมมี Great Magician นะครับ ซึ่งมันกินดินเพิ่มเม็ดโวได้ ผมเลยโวไปเลยนะครับ
現実。
Jubilant นี่
ニコッと解決。
โวแล้วก็ได้ stack เพิ่มนะครับ
めったよ。
อืม เอาไป สอง damage การ์ดโปรดของ Sticky นะครับ Enhance Puppet และ Lich
作られし意味を。
จริงๆ deck เขาปิดด้วย Lich ก็ก็ได้ละมั้ง แต่ว่าผมว่าก็ยาก
歯車のために。手伝うよ。
อ่าฮะ ฮิล
なんてか細い命なの。
手伝うよ。
すぐ済むわ。
เหมือนเขาปั๊มศพด้วยละมั้ง
相談は金貨一枚から。
ถ้าแบบนี้ ปั๊มศพนะครับ ไม่ใช่ซ้ำศพนะครับ <laughs> นี่ ได้เม็ดโวนะครับ ฆ่ามัน
胡蝶の夢のごとく。
息を飲む。
動けない。
ผมจะใช้ Rapid Fire ก็ได้ แต่ผมเก็บไว้กัน
びっくりだろ。
นี่ Pursuer ผมไล่ศูนย์เลยนะครับ คือมันเขาไม่ใช่เด็กบอร์ดบอร์ดใหญ่อะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีจังหวะที่จะใช้เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเหมือนผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นละอือฮึ
人形は便利でいいな。
เขาเคลียร์ได้ตัวเดียวนะครับ เขาก็เลยอันนั้นไป อ่า แบบนี้ผมเล่น Rapid Fire ได้อ๋อ เล่นอันนั้นไป เออ เล่น Pursuer นะ แล้วเหมือนผมจะเล่น Fudo ด้วยละมั้ง
どうだった？カラフル粘土を混ぜ混ぜ。
อือฮึ แล้วก็ Fudo ไป ปุ้มปุ้ม
私なりの魔法を。
ตีปัก ก็คือผมว่าน่าจะยากแล้วนะ ที่เขาจะ
この糸読めるかな？
ที่เขาจะรอด อือฮึ ฮิวเขาพยายามฮิว
始めましょう。
อ๋อ เออ ใช่ เขาเล่นไมชาสองตัวนะครับ เราเสียดินไปหนึ่งอัน แต่ก็ไม่เป็นไร
英雄の物語の
แล้วก็เขาก็เคลียร์ได้ตัวเดียวนะครับ
変な色。
เหลือ สี่สี่ ไว้ บนบอร์ด ฮิวไว้ ก็ น่าจะชนะแล้ว เล่นฟูโดไป แล้วก็เล่นออริชอคัม
しつこいな。
ถ้าฟูโดโดน สี่สอง นี่ก็อาจจะ อาจจะเป็นเรื่องนิดนึง เพราะว่าเขาจะได้ฮิว แต่แบบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถึงเขาได้ฮิว damage แล้วก็พออยู่ดี เรามีวอลิดิกด้วย นะครับ
ファンタジーの世界なんですね。
โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ ER Rune นะครับ ก็นี่แหละครับ ผมเสียแต้มไปพันหนึ่งเพื่อที่จะ พิสูจน์ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ยัง ยังเล่นไม่ได้ครับผม ต้อง น่าจะต้อง ได้การ์ดเสริมอีกนิดหนึ่งครับผม อาจจะ mini expansion อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ถ้า ถ้าเป็นณตอนนี้เนี่ย อย่าหาทำไม่ไหวจริงๆครับผม ก็ นะครับ ไอ้ ไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ตัว อ่า ไอ้ตัวเฟสลิก ไอ้ตัวหมา เออพอผมมาอัดอีกรอบนึงไม่โผล่เฉยเลย วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ Shadowverse ก็เออเออ วันนี้เป็นอะไร เป็นวันที่ทุกอย่างมันจะแบบ ผิดพลาดหมดทุกอย่างเลยอ่ะ เออ มันเหมือน bad luck come in three อ่ะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ช่างมันละกัน <laughs> ครับผม เออ ก็ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เออ อย่าลืมนะครับ อย่าเล่นเด็กนี้ พูดเลย ครับผม ไม่ไหวเลย <laughs> โอเคครับงั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เหลือสองสามวิทำอะไร ไปละ